พูดถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้ที่เราเห็นที่เราสัมผัสได้อะไรทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งจักรวาลทั้งอะไรก็แล้วแต่นะนะมันเกิดมาจากความว่าง และมันเกิดมาจากความว่างเดี๋ยวนั้นแหละ แล้วความว่างที่มันเกิดมาเราก็จะเห็นได้ถ้าเราเห็นเราก็เห็นเดี๋ยวนั้นแหละ อย่างเช่น มาสเตอร์จะทำเสียงอะไรขึ้นมาสักเสียงหนึ่งสมมติว่าเป็นเสียง เสียงอะไรดีอ่ะเป็นเสียงนี้ เป็นเสียงนี้นะ เนี่ยมีเสียงไปละ เสียงนี้เกิดจากอะไร เราต้องมองเห็นใน background ของทุกสรรพสิ่งนะ สำหรับโดยเฉพาะคนที่ ได้ไปเข้าคอร์สกลับมา แล้วก็คนที่ไม่ได้เข้าคอร์สก็ก็ศึกษาไว้เผื่อได้ไปเข้าคอร์สก็ได้สภาวะของความว่างเข้ามานั้น เสียง เมื่อกี้นี่มันก็เกิดจากเสียงการที่ไม่มีเสียงคือการการความเงียบความเงียบ ถ้าเงียบจริงๆมันจะว่างไปเลย แล้วพอเสียงเกิดขึ้น ที่จริงก่อนที่จะมีเสียงมันก็ว่างพอเสียงเกิดเสร็จแล้วมันดับตอนนี้มันก็ว่าง มันว่างจากเสียงเมื่อกี้เนี่ยไอเสียงเมื่อกี้เนี่ยมันว่างไปแล้วตอนนี้มันมีความว่างมาบังไว้อีกแล้ว ไอเสียงนั้นมันดับไปแล้ว เสียงมาสเตอร์ก็มาพูดต่อพูดต่อแต่ขณะที่มาสเตอร์พูดต่อพูดต่อเสียงมาสเตอร์ก็จะดับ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 ไปอยู่เรื่อยๆ แล้วก่อนจะดับอ่ะมันก็ ว่างแล้วก่อนพอดับไปแล้วมันก็ว่างอีกกัน ฉะนั้นขั้นตอน ทุกอย่างและขณะที่พูดอยู่เนี่ยขณะที่เสียงมันกำเนิดอยู่เนี่ยนะ มันก็มีความว่าง รองรับอยู่ ไม่ว่าแสงสีเสียงความร้อนอุณหภูมิต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดมาจากความว่าง เนี่ย ตา ภาพก็เกิดมาจากความว่างเสียงก็มาจากความว่างเนี่ยกลิ่นมาจากความว่างรสชาติก็มาจากรสชาติก็มาจากการที่ยังไม่ได้รสอะไรมาก่อนพอได้ได้รสเสร็จ มันส่งไปสมองเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จบรสก็ไปที่ตาไอ้ตรงรสนี่มันก็ว่างอีกเนี่ย เนี่ยเพราะว่าวิญญาณมันทำงานได้ทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างถ้าวิญญาณทำงานปั๊บวิญญาณไม่ว่างแล้วฉะนั้น พวกเราเนี่ยทุกๆคนส่วนใหญ่ก็ จะรับ รับ คือสภาพรู้เนี่ยมันรับรับมาตลอด รับเสียงรับ กลิ่นรับรสรับภาพรับอะไรก็แล้วแต่รับเนี่ย ความคิดต่างๆก็เกิดขึ้นมาธรรมอารมณ์ก็เกิดขึ้นมา รับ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 เข้ามาล้วนๆเลย รับเข้ามาเพื่อให้รู้รับเข้ามาเพื่อให้รู้ครับ แต่เราไม่รู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยแต่เราไม่ไปรู้ในสิ่งที่มันว่างๆดับดับไปลงไปเนี่ยเห็นว่างเนี่ย ถ้าเรารู้ตรงนั้นถ้าบ้างไงนะ มันจะดีมากๆคือเราจะรู้เลยว่าเราเนี่ยทำงานอยู่กับสภาพที่มันว่างๆ ไม่ใช่ว่าทำงานอยู่กับสภาพที่รู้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 แต่อย่างเดียว แต่มันว่างอยู่ก็มีฉะนั้น ไอ้ความที่มันว่างที่มันตรงกับตรงกันข้ามกับ วิญญาณธาตุรู้เนี่ยเรื่องของจิตเนี่ย นะ ก็คือจิตว่างมันว่างมันจะบริสุทธิ์ นะฉะนั้น การที่มาสเตอร์ให้ทุกคน ได้โน้มความว่างในบางครั้งเนี่ยนะ มันการทำที่ มันเป็นการ ฮิว ฮิวร่างกายเราด้วยนะฮิวอนุภาคทุกๆอนุภาค เหมือนกับ เวลาที่เราสแกนมีเนี่ยนะ เรารู้ไหมว่าร่างกายเรามันจะว่าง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  แล้วแล้วมันก็จะสแกน สแกนสิ่งที่มันมันเป็นพลังงาน แล้ว ส่งไปกลับมา การรีแพร์ต่างๆมันก็ คือมันต้องมีความว่างอะประกอบผสมทำไมงั้นพลังงานมันไม่ มันไม่รู้หรอกว่าพลังงานตรงนี้มี อ่าปราณเท่าไหร่มีชี่เท่าไหร่ มีตรงนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะ มันจะส่งคลื่นไปไม่ถูก อ้าวดีงาม